ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับรายการศรีโสภณออนทัวร์อีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่เขตพื้นที่ มอใหม่ครับพี่น้องครับมอใหม่มหาสารคามวันนี้เรามาที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งได้ยินกันคนเล่าว่าที่นี่ อ่า perfect กาแฟรสชาติเยี่ยมครับ วันนี้เรามานั่ง พร้อมกับ คุณบอลคุณบี และก็คุณเม่นนะครับซึ่งทั้งสามท่านนี้
ดีครับ
การันตีได้เลยเรื่องของกาแฟทั่วประเทศ
ชิมมาหมด
ยัง <laughs> ไปเป็นบางที่นะฮะเขาจะไปเฉพาะที่ที่เคยไปเท่านั้นที่ที่ไม่เคยไปก็แปลว่ายังไม่เคยไปอ่าฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน
จะไม่ไปเลย
Size Mini
เย่
โอเค
ฟรี
นะครับ
คอฟฟี่
วันนี้จะถามวันนี้ขอสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟนะฮะวันนี้คุณบอลทานอะไรครับบ้างครับ
รายบุคคล วันนี้ผมทานชาเขียวในซึ่งรสชาติของมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มากใช้วัตถุดิบสรรสร้างอะไรที่
เกิดเหตุ
เป็นสิ่งแตกต่างจากร้านอื่นซึ่งร้านเราไม่ค่อย ร้านอื่นไม่ค่อยมีนะฮะแต่ว่ารสชาติกลมกล่อมพร้อมไปด้วยในเรื่องของการปรุงที่พิถีพิถัน
ครับ อ่า
สมแล้วนะฮะที่ สมคำกล่าวขานว่าร้านนี้เด็ดจริงๆครับ
ต้องยกนิ้วอ่ากาแฟ สุดยอดมาก
ยอดมาก
ชาเขียวก็ไม่ธรรมดาคุณบีครับวันนี้ทานอะไรครับ
ไม่ธรรมดา
ครับวันนี้ทานคาปูชิโน่นะครับผมเป็นกาแฟ
เอ้า
เอ่อคือรสชาติมีความอืมกลมกล่อมนะครับหอมหวานรับประทานง่ายนะฮะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับผมมีความ หอมนุ่มละมุนลิ้นสุดยอดเลยครับ
โอ้
ชอบแก้วนี้ครับผม
เปลี่ยนแก้วได้ไหม
มีแก้ว
เอาชอบแก้วนี้นะคุณเม่นครับวันนี้ทานอะไรบ้างครับ
พูดไปหมดแล้วก็พูดอะไรวะ เอาวันนี้ทานนมนมปั่นนั่นเป็นนมสดครับ
นมสดมี
นม
วิปปิ้งครีม มีไหมอ่ามีฮะผมเห็นครับ
ครับครับมีมีครับ แล้วก็มีแก้วแก้วแรกเป็นนมสดแก้วที่สองเป็นนมสด
อ่า แสดงว่าคุณทานเกินโควต้า
แก้วที่สองนี่เป็นบวกโอริโอมาอีกครับ
บวกออริโอ
เพิ่ม
ออริโอที่แปลว่าเสียง
no no ไม่ใช่ครับโอริโอที่เป็น
โอโอริโอ
ออริโอไม่ใช่โอริโอ
โอริโอโอโอริโอ
ปิดครีม
ชุมนม ชิมชิม
ชิมครีมปิดครีมและชิมนมอ่าสักอย่างหนึ่งนะ
ครับผม
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากการันตีได้ว่า ในทั้งทั้งทั้งทั่วเมืองมหาสารคามเลยครับถ้าท่านไม่ได้ไม่ได้ลองมาชิมร้านนี้ท่านจะ ถือว่าท่านมาไม่ถึงสารคามครับ
อ่
โอ
ในการ
า
้สุดยอดมาก
ในการกินนมปั่นนะครับผมกินมาทั่ว จังหวัดเลยในจังหวัดสารคาม
กินมาหมดแล้วทั้งจังหวัด
ทุกร้านทุกร้านที่เป็นที่ที่เข้าไปนี่จะสั่งเฉพาะนมนมปั่นอย่างเดียวจะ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 รู้เลยว่าร้านนี้นมรสชาติยังไงนมปั่นยังไงอะ
อ่า โอ้เฮ้ย
วัตถุดิบเป็นยังไง
ไรประมาณ
คือ
บ้าง
คือ
เห็น
ใช่ไหม
เห็นได้ถึงความแตกต่าง
ครับครับแตกต่างมาก
แสดงว่า
ต้องมา
ถ้า ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านมีการันตีเนี่ยก็แปลว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมฮะต้องยกนิ้ว
ผมพูด ครับผม ครับ พูดไปอาจจะไม่เชื่อเท่าไหร่ต้องได้มา
ต้องมาลองนะ
ต้องมาลองเองครับ
อ่า
บอกบอกเส้นทางเนี่ยครับ
จาก มอใหม่นะครับท่านที่อยู่ในเมืองนะครับข้ามสะพานชีมาเลยผ่านหน้าบิ๊กซีข้ามสะพานชีมาลงสะพานเลี้ยวซ้าย
ครับ
ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะฮะผ่านโค้งมอใหม่มาผ่านตลาดคลองถมมา
ครับ ก่อนถึง
ก่อนถึงวงเวียน
โรโรตัส
เดี๋ยว
อ่า
ที่อยู่เราจะขึ้นให้ข้างล่างนะ
อ่าครับสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรและที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็สอบถามเส้นทางกันได้ถึงแม้ว่าการจราจรการจราจรวันนี้อาจจะติดขัดผู้คนอาจจะฟุ้งซ่าน
ครับ ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเยอะ
นะครับก็แต่ว่าวันนี้ผมไม่ยังไม่ได้ทานนะฮะแต่ว่ามองจากสีหน้าของ
ผู้ที่ทาน
ผู้ที่มาทานวันนี้
เวอร์มากเลย มา
สูบซาเหรอ แปลว่านั่นก็การันตีว่า สุดยอดแน่นอนต้องยกนิ้วนะฮะ
เราเจอกันใหม่ไหม
แล้ววันนี้ที่สำคัญ ก่อนถึงวันเปิดร้านนะทานฟรีทั้งร้านนะทานฟรีทั้งร้าน
พรุ่งนี้ ฟรีไหมครับ
เป็นวันสุดท้าย
พรุ่งนี้ยังฟรี
ฟรีครับพรุ่งนี้ยังฟรีตั้งแต่เวลา
อ่าเปิดเราเปิดร้านวันที่ไหนฮะเปิดร้านวันไหน
วันที่สองวันพฤหัส
เปิดร้านวันที่สองวันแรกที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มีเวลาอีกหนึ่งวันที่จะได้มาทานฟรีกัน
ครับแต่พรุ่งนี้ ฟรี
ร้านเปิดกี่โมงครับ
ตั้งแต่เวลา
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงห้าทุ่ม
ถึง Thank you
นะฮะเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะที่อยู่ทางบ้านนะครับ
มีเจ็ดทวีปทั่วโลกครับผม
เจ็ดทวีปทั่วโลกนะครับสามารถที่จะติดตาม มารับประทานที่นี่กันได้นะครับกาแฟเย็นนะฮะถ้าท่านไม่สะดวกที่จะมาที่นี่นะครับสั่ง
ครับ ออนไลน์
ออนไลน์ได้นะ
ส่งทาง Facebook
ได้ครับผมโอเคนะฮะเพราะนั้นวันนี้รายการศรีโสภณออนทัวร์ผม
ได้ครับ เจ็ด
คุณบอลคุณบีแล้วก็คุณเม่นต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่
ครับ คลิปหน้าทัวร์หน้า
คลิปหน้า นะฮะดูว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนนะฮะมาที่นี่หรือเปล่านะฮะก็ต้องติดตามชม
หน้าบีบาไว้
ครับ วันนี้ต้องขอกล่าวกับท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ